อืม สวัสดีครับผมวันนี้จะมาคุยเรื่อง ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับพระปิดตาโคตรผงของหลวงปู่ทิมนะครับ เอ่อเทปนี้จะมาพูดถึงอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เป็นสายปฏิบัติ ก็คืออาจารย์ประถมอาจสาครนะครับ ปัจจุบันนี้ท่าน เสียชีวิตแล้วนะครับ ประมาณสัก เอ่อ หกถึงเจ็ดปี หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ ผมได้มีโอกาสไปร่วมงาน พระราชทานเพลิงศพท่านด้วยนะครับ ที่พูดถึงอาจารย์ประถมอาจสาคร เพราะว่า ท่านเป็นนักปฏิบัติ กลุ่มเดียวกัน กับ กลุ่มที่สร้างพระปิตาโคตรผง ในคราวแรกนะครับ ลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่ กลุ่มนั้นก็ ในสมัยนั้นได้มากดพระที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อาจารย์ประถมอาจสาครเดิมท่านก็ เเป็นข้าราชการนะครับ และท่านก็เป็นนักปฏิบัติ ท่านก็จะเดินทางไปหาครูบาอาจารย์นะฮะไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกัน ทีนี้ท่านก็จะเกี่ยวพันกับการสร้างพระ เนื่องจากว่า ท่านเกิดศรัทธานะครับ ท่านก็จะไปรวบรวมเงิน นะฮะจากสมัครพรรคพวก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาแล้วก็มาจัดสร้าง พอสร้างพระเสร็จท่านก็จะนำถวายให้ เกจิอาจารย์ในสมัยนั้นเลย หนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่ทิม อิสริโกนะฮะวัดละหารไร่แล้วเนี่ย ท่านก็ได้สร้างพระขึ้นมาชุดหนึ่ง พระของหลวงปู่ ที่อาจารย์ประถมอาสาครสร้างก็จะแตกต่างนะฮะ จะแตกต่างกันไปทั้งเนื้อหาและพิมพ์ทรง แต่ก็จะมีเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิม นะฮะ ปรากฏอยู่ในองค์พระเสมอนะครับ และท่านก็พระของอาจารย์เนี่ยก็จะมีการนำไปจุ่มรัก นะแล้วก็แปะทอง นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาชมกันว่าผมเท่าที่รวบรวมได้จำนวนหนึ่งนะครับไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
คือท่านที่ฟัง
อ่ะนี่นะครับ <coughs> นี่คือหน้าตาของพระที่อาจารย์ประถมอาสาครนะครับ ท่านได้สร้างถวายให้หลวงปู่ทิม นะครับ จะเป็นพระปิตา นะครับ นี่ด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันห้า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะซูม นะจะเป็นยันห้าแล้วก็ ปิดด้วยทองคำเปลว นะฮะ เป็นพระปิดตา นะครับ โอเค พิมพ์ที่หนึ่งอ่ะดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตา ด้านหลังก็จะมียันห้านะฮะปิดด้วยทองคำเปลว นะครับอันนี้พิมพ์ที่หนึ่ง ส่วนพิมพ์ที่สองนี่นะครับ เป็นพระสังกัจจาย นะ จุ่มด้วยรักเหมือนกัน แล้วก็ ปิดทองคำเปลว ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นเหมือนเนี่ยครับ พิมพ์เจริญพรนะฮะกด ลงไป แล้วก็ปิดด้วยทอง นี่นะครับ จะมีอักขระนะฮะมียันของหลวงปู่ที่มุมๆนี่ฮะ นี่พิมพ์ที่สองพิมพ์ที่สามนะครับ เป็นลีลาเม็ดขนุน นะครับ เหมือนกันครับ จุ่มรักแล้วก็ปิดทองคำเปลว ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะฮะกดลงไป แล้วก็จะมียันห้าด้านบน นะแล้วก็จะมี อักษรนะครับ ปู่ทิม ตรงนี้น่าจะเป็นพศนะครับ คือเป็นอายุของหลวงปู่ ที่อาจารย์ประถมทำถวายนะครับ <coughs> นี่เหมือนกันฮะลีลาเม็ดขนุนเหมือนกัน ลงรักปิดทองนะครับ ปู่ทิม นะ เหมือนกัน <coughs> องค์สุดท้ายจะเป็นพิมพ์ แบบท่ากระดานนะครับนะฮะเหมือนท่าเหมือนพระท่ากระดาน จุ่มรักแล้วก็ปิดด้วยทองคำเปลวเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นยันตัวนี้ตัวแรกๆของท่าน เราจะพบเห็นในพระเครื่องยุคแรกๆของหลวงปู่ทิมนะครับ พระชุดนี้ก็มีอายุ สี่ห้าสิบ ปีนะครับ เหมือนกันนะครับ ตอนนี้รวบรวมมาได้เท่านี้ จะมีอีกวัดหนึ่งที่ผมเคยเห็นแต่ผมยังเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมา มาก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นสร้างเป็นลักษณะเหมือนพระเอ่อ พระพรหมนะฮะพระพรหม ก็จะมี เดี๋ยวในคราวหน้าเทปหน้าเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องสีผึ้งนะฮะ สีผึ้งต่างๆของหลวงปู่ แล้วก็ รวมทั้งพระกิ่งชินบัญชรนะฮะ ที่เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วหน้าพระเปลี่ยนแปลงไปสีพระก็เปลี่ยนแปลงไป นะฮะแต่ชมรมหอธรรมอิสริโกเนี่ยก็ยัง ยืนในหลักการนะครับอยากให้ทุกท่านศึกษากันให้ถูกทางนะจะได้ไม่เป็นเหยื่อ ของคนอีกหลายๆกลุ่มที่ เจตนาเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราไม่ไปพูดถึงกลุ่มอื่น เราก็จะพูดถึงกลุ่ม ชมรมหอธรรมนะครับแล้วก็จะเน้นให้ความรู้ กับพี่น้องนะครับเลือกศึกษาเอา สำหรับเทปนี้ก็ขอจบ นะครับคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ